ครับสำหรับวันนี้นะครับก็มีน้องฟลอริดาสวยๆนะครับ เดี๋ยวจะมา ทำ วิธีทดลองให้ดูนะครับ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าสูตรนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาตัว ยอดหรือว่าหยวกกล้วยข้างในนะครับ ลองไปทำเป็น สูตรแคลลัสดูนะครับ แต่เขาบอกว่าพืชใบเลี้ยงเดี่ยวนะครับ มันไม่สามารถทำได้แต่นี่ผม อยากทดลองดูนะครับ ผมก็เลยจะแบบ ตัดออกเลยนะครับ แล้วก็จะเอา ตัวนี่นะครับ จะเอาตัวแกนนะครับเนี่ยผมจะตัดใบมันออกครับอ๋อค่อนข้างสวยครับ นี่ตัดออกเลยนะครับผมจะเอาตัวหยวกกล้วยหรือว่าไส้ข้างในมันนะครับ ไปทำลองดู นี่ผมก็ตัดยอดมาเลยนะครับ อันนี้จะมี2ต้นนะครับ ผม เลี้ยงไว้ เนี่ยนี่ก็ตัดต้นที่2นี่ก็ใบสวยนะครับ ทั้ง2ต้น นะครับ อันนี้เขาบอกว่ามัน เนี่ยผมจะเอาข้างในครับ ไปใช้ลองดูเขาบอกว่า ตัวนี้มัน พืชใบเลี้ยงเดี่ยวไม่สามารถทำแคลลัสจากตัว ใบอ่อนหรือว่าจากตัวไส้ข้างในมันได้นะครับ อันนี้เสียดายก็เลยจะ เอาไปทดลองดูนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับ เดี๋ยวผมลอกกาบแล้วก็ตัดออกก่อนครับ เนี่ยครับก็จะเป็นฟลอริดานะครับที่ ตัดแล้วก็ลอกกาบออกมาแล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทดลองเอาตัว หยวกกล้วยนะครับ หรือว่าไส้แกนกลางข้างในนะครับ ไปลองทำเป็น สูตรอาหารแคลลัสดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แต่เขาที่เรียนมาจากในหนังสือเขาก็บอกว่า ตัวพืชใบเลี้ยงเดี่ยวครับ ไม่สามารถ ใช้ตัวใบอ่อนหรือว่าเนี่ยทำแคลลัสได้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผม เลยจะมาพิสูจน์ดูนะครับ ยังไม่เชื่อนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะลองดูว่ามันจะทำได้หรือเปล่า เดี๋ยวมาติดตามกันครับ อันนี้เป็นน้องฟลอริดา2ต้นนะครับ โอเค อันนี้เป็น ใบหลอดใหม่ที่กำลังจะกางมานะครับ ก็ ค่อนข้างสวยงามเลยนะครับ สีเขียวอ่อนไล่ไปเข้มนะครับ เป็นฟลอริดานะครับ นี่ก็ไม่เป็นไรครับ เรา ทดลองดูครับ ก็เสียดายก็เนี่ยครับ ก็มีขาวมาเยอะใบเนี่ย เสียดายก็ทำไงได้ครับ ก็ต้องทดลองดูครับ เนี่ยครับ นี่ก็ใบสวยนะครับ ก็ตัดเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ลักษณะของฟลอริดาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ มี ลายเป็นเอกลักษณ์ใบสวยครับ โอเค เดี๋ยวมาทดลองดูกันครับ ตัวหยวกมันว่าจะเป็นยังไง อันนี้นะครับเป็นที่เรา ตัดเรียบร้อยนะครับ ผมก็จะเอามาแช่กระมังแล้วก็ล้างดูนะครับ ก็จะทำการฟอกฆ่าเชื้อนะครับ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ ก็จะเอา เฉพาะหยวกหรือว่ายอดอ่อนข้างในมันนะครับ ไปลอง ลงสูตรอาหารแคลรัสดู ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า แต่ว่าลองทำเล่นๆดูครับอันนี้เป็นสูตรทดลองครับ นี่เป็นฟลอริดานะครับ ของแท้ก็จะเป็นลาย ติดอยู่บน ตัวเนี่ยครับลำต้นเทียมของเขาติดกาบของเขาครับโอเคครับ เดี๋ยวมาแกะแล้วก็ล้างดูครับ อันนี้ก็จะเป็นใบที่แกะแล้วนะครับ จะได้ประมาณนี้ครับ ก็จะมี ทั้งลายใบแล้วก็ตัวหยวกข้างในนะครับ อันนี้น่าจะ เอาไปใช้ฟอกได้นะครับ เดี๋ยว ผมเอาไปฟอกแล้วก็ทำดูครับว่าจะได้หรือเปล่า อันนี้ก็จะแช่แอลกอฮอล์ไว้ก่อนนะครับ นี่คือนำเข้าแลบแล้ว เดี๋ยวแช่แอลกอฮอล์ไว้ประมาณสัก 3 นาทีถึง 5 นาทีนะครับ ให้มันฆ่าเชื้อรอบนอกก่อนแล้วค่อยมา ลงตู้สับกันครับ อันนี้เราก็จะทำการฟอกฆ่าเชื้อได้ครับด้วยไฮเตอร์ 30% เป็นเวลานี้ผมจะฟอกไม่นานนะครับ เพราะว่าเนื้อเยื่อค่อนข้างบางอาจจะ 5 นาที ไม่เกิน 10 นาทีครับ เดี๋ยวฟอกเสร็จมาดูกันครับ อันนี้ก็จะเป็นหลังจากที่เราสับเสร็จนะครับ ก็ลงอาหารเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวมาติดตามกันดูครับว่ามันจะเป็นยังไง จะคอนหรือว่าจะรอดไหมนะครับ ก็สับไว้